เข้าถึงหรือว่ามุ่งมั่นที่จะเข้าถึง ก็ธรรมะ แห่งศีลสมาธิปัญญา หรือสิ่งที่จะนำไปสู่ พุทธคุณทั้งสามนั่นเอง นั้นก็มีผลทาง ภาคปฏิบัติเหมือนกันน้อมจิตไปสู่ธรรม น้อมจิตในการปฏิบัติธรรมการเข้าถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เป็นสรณะ คือตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมา พระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ เป็นผู้ถ่ายทอด หลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เรา สามารถอ่านสามารถฟังสามารถศึกษาสามารถได้รับผล จากธรรมะของพระพุทธเจ้าเพราะมีผู้ถ่ายทอด อย่างไม่ขาดสายตลอด 2,500-2,600 ปี แล้ว <coughs> พระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นผู้พิสูจน์ ด้วย ชีวิต ของท่าน ว่ามรรคผลนิพพานไม่พ้นสมัย การปฏิบัติธรรม มีผลจริง ทุกยุคทุกสมัย และ คำสั่งสอนในพระไตรปิฎก มีมากมายแต่ในภาคปฏิบัติ ในเรื่องเทคนิคกุศโลบายวิธีการต่างๆครูบาอาจารย์เป็นผู้ที่ได้ผ่าน การประพฤติปฏิบัติมามากแล้วท่านก็แบ่งปันประสบการณ์ความรู้ ข้อคิด ในการปฏิบัติตามหลักพระธรรม ให้พวกเราท่านก็เป็นกำลังใจ ท่านก็ให้ทั้งความเชื่อมั่นใน หลักธรรม ให้ความรู้ในการปฏิบัติตามหลักธรรม เราจึง ถึงท่านเป็นที่พึ่งเป็นผู้นำ ส่วนพระสงฆ์